ดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมางาน ผ้าไหมโลกนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อันนี้ศูนย์ผ้าไหมที่ไหนคะ
จากพนมดงรักค่ะ
อยู่มาจากพนมดงรักเนาะ
ค่ะ
งานงานผ้าไหมโลก
ค่ะ
สุรินทร์นะคะ งานผ้าไหมโลก อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ
ค่ะ
ในงานผ้าไหมโลกวันนี้ วันนี้มากี่คนคะ
สิบหกคนค่ะ
ประมาณ ฮะ
พนมดงรักมาสิบหกคน
แต่ว่าสตรีทั้งจังหวัดอะมาร่วมสองร้อยกว่าค่ะ
สองร้อยกว่าคนรวมทั้งจังหวัดใช่ไหมคะ
ทั้งจังหวัดเฉพาะสตรี
เฉพาะสตรีใช่ไหมคะ
ค่ะสองร้อยกว่าท่านค่ะ
โอเคนะคะ ก็ วันนี้มีคงโชว์ทุกลวดลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อนะคะ เป็นยังไงบ้างเพิ่งจัดปีแรกหรือว่ายังไง
ค่ะตื่นเต้นค่ะ
เพราะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ปีแรกใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ ปีแรกค่ะตื่นเต้นค่ะความสวยงาม
ปีแรกผ้าไหมโลกของเรา คุณมายืนตรงนี้ก็ได้นะคะเป็นเพื่อนกันความสวยงามนะคะอลังการมากสำหรับผ้าไหมโลกปีนี้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นปีแรก และก็ปีเริ่มต้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ทำเป็น อี พี แรกเลยนะคะทุกคน ขอบคุณทีมงานผ้าไหมจากพนมดงรักนะคะ ก็นะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็มา อยู่ตรงจุด ของพนมดงรักก่อนนะคะ ทุกคนยังยังไม่ได้ เริ่มงานงานจะเริ่มกี่โมงคะเนี่ย
ควรจะเริ่มสามโมงสาม
ค่ะคงเลทไปอีก ค่ะคงเลทไปอีกเนาะรอท่านผู้ว่ามาเปิดงานก่อนใช่ไหมคะโอเค อ่า โอเคนะคะ เออค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อกันนะคะ ทุกคนจำไม่ผิดก็คงเป็นนูนนาราย ศรีนรงค์เออศรีนรงค์นะคะ ผ้าผ้าแซวมะเกลือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปที่หน่วยนะคะ จากทุกอำเภอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากศรีนรงค์ใช่ไหมคะ ค่ะ เราจำได้อยู่ตอนเหี่ยสงกรานต์ใช่ไหมเอ่ย เนี่ยนะคะ มีมาสวยๆทั้งนั้นเลย สัญลักษณ์อำเภอศรีนรงค์เขาต้องเป็นผ้ามะเกลือผ้าแซวสวยงามมากนะคะ ทุกคนแต่ละท่านขออนุญาต ได้ไหมคะ เดี๋ยวเป็นเป็นเกียรติให้สักนิดหนึ่งนะคะ ช่องของเราเป็น อี พี แรกนะคะ อี พี นี้นะคะ จะปล่อยจะปล่อยเย็นนี้สองทุ่มครึ่งนะคะทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจได้และดูตัวเองได้เลยนะคะ ใครสวยไม่สวยสวยทุกคนเลยนะคะผ้าไหมนะคะ อันนี้เป็นผ้ามาจากผ้ามะเกลือเนาะ ก็อันนี้ เป็นของศรีนรงค์เราเนี่ยทำผ้ามะเกลือมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
นานกี่กี่รุ่นแล้วคะ
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี นะคะโอ้โหนะคะสวยงามมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่อนุญาต เป็นแบบให้ต้องขอรบกวนนิดนึงต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อยู่ช่องตะวันรัศมีเราไปหนูไปต่อนะคะทุกคนโอเคนะคะไปต่อค่ะนะคะเอาเนี่ยนะคะทุกคนมีหลายขบวนยังไม่มานะคะยังไม่มารวมกันอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะเราไม่รู้ว่ามาจากหน่วยงานไหนบ้างนะคะเต็มเลยนะทุกคนจุดลงทะเบียนน้ำดื่มมีน้ำดื่มฟรีนะคะแห่เอ้าเราให้ดูเลยว่าโอ้โห คุณอยากรู้ว่าผ้าไหมสุรินทร์ ระดับโลกขนาดไหนต้องมาดูวันนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดค่ะ ไม่เดี๋ยวไลฟ์สดให้ชมถ้าเพื่อนเพื่อนไม่ได้มานะคะก็วันนี้ก็คงมีไลฟ์สดทั่วไทยเลยนะคะ ไลฟ์สดให้ชมนะคะนี่ยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยนะคะโอ้โหไม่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 ยอมแพ้กันเลยนะคะแต่ละขบวนอันนี้มาจากไหนคะ ศรีนรงค์เหมือนกันศรีนรงค์มากี่ขบวนคะวันนี้ ขบวนเดียวนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะงานทุกคน ว้าว เราจะไม่ร้องว้าวไม่ได้นะทุกคนไม่ร้องว้าวไม่ได้เลยงานนี้นะคะสุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดจริงๆ โอเค โอ้ หันไปไหนก็ ก็เทิดพระเจ้าอยู่หัวของเรานะทุกคน อันนี้ ขบวนยาวเหยียดเลย โอ้มาจากไหนบ้างนะ เนี่ยเราเราต้องรอรอชมขบวนแห่นะคะเราเก็บตอนนี้ก่อนนะคะทุกคนเนาะเก็บตอนนี้ก่อนนะคะ จัดผ้าแพรผ้าไหมได้สวยงามนะคะ ก็จะมีนี่ขนบธรรมเนียม เอ้ยมีวัฒนธรรมนะคะท้องถิ่นนะคะก็จะมีรอบมีไซ มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคน โน่นนะคะ นี่ ผ้าไหมโลกจริงๆนะคะ อืม ก็มีอุปกรณ์การ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะทุกคน นะคะให้ชม นะก็คงจะปวดประกวดขบวนแห่นะคะ นี่นะคะทุกคน สวยงามเลยจริงๆนะคะ มีรถรางบริการด้วยนะคะ โน่นยาวไปถึงนู่นเลยโอ้โห เป็นสายยาวเลยนะทุกคนนี่ ขบวนรถราง ชู สุดยอดเลยทุกคน <laughs> ไม่ร้องว้าวไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเนาะอันนี้เนาะ อลังการจริงๆในงานวันไหมโลกสุรินทร์ของเราห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็มีผ้าไหมช้างนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายด้านนอกแล้วเราค่อยไปด้านในกัน วนยาวมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆนู่น สวยงาม ทุกขบวนยิ่งใหญ่จริงๆนะทุกคน จะเตรียมเต็มไปด้วยไอ อุปกรณ์เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเลยนะคะ เนี่ย สวยงามจริงๆ สวยงามนะคะสวยจริงๆนู่นตอนนี้คนก็ นี่เตรียมมากันหมดแล้วนะคะอันนี้คือขบวนแห่นะคะ เนี่ยขบวนที่หนึ่งที่สองจัดตามเป็นลำดับเลยนะคะ ยาวไปถึงโน้นเลยนะคะสี่ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันใน อี พี แรกนะคะทุกคน อันนี้คงเป็นวิทยาลัยการอาชีพศรีขอรภูมิ นะคะสวย สวย
ถ่ายถ่ายรูปกับท่านนายอำเภอแป๊บหนึ่งมา มาเร็วมา
อ๋อท่านนายอำเภอเหรอ โอเคนะคะทุกคน อำเภอศรีขอรภูมิ รถขบวนแห่ยาวมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นของ มีน้องๆหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นพระเอกได้เลยนะเนี่ย โอเค จะถ่ายกับท่านนายอำเภอศรีขอรภูมิ เดี๋ยวเราไป ไปดูตรงจุดนี้ก่อน ดูท่านถ่ายรูปอำเภอศรีขอรภูมินะคะทุกคน จุดนี้อำเภอศรีขอรภูมินะคะ นี่คนไหนนายอำเภอเหรอคะ นี่นะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะก็เตรียมขบวนนะคะ ขบวนแห่เดี๋ยวเราค่อยจะ แต่งพินชุดไทยผ้าไหมจงกระเบนนะคะผ้านี้ผ้าลายและอัตลักษณ์ศรีขอรภูมิหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้รอนะคะเดี๋ยวรอ ขบวนมา มารอรอเปิดงานก็จะเปิดขบวนแห่นะคะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะเก็บ จบคลิปตรงนี้นะคะ ผ้า ผ้านี่เป็น สีธรรมชาติหรือเปล่านะคะทุกคน เนี่ยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ เนาะ ใช่ไหมหนูผ้าสีธรรมชาติไหมลูก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลายอัตลักษณ์สีขอเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใจบอกแม่เคยถ่ายลายผ้าไหมแม่รู้อยู่แม่จำได้อยู่ เห็นไหมคะ อันนี้ลายอัตลักษณ์ของอำเภอศรีขอรภูมิเลยนะคะ ก็จะมีลายปราสาทอันนี้ ยืนข้างในท่านนายอำเภอใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่ออะไรคะ
นายพิสารเขากล้า
พิสาร
เขากล้า
เขากล้านะคะค่ะท่านพิสารเขาเขากล้านะคะนายอำเภอ ศรีขอรภูมินะคะนี่นะคะจุดนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารอเก็บภาพท่านไว้ก่อนนะคะ เนี่ยสวยงามเลยจริงๆนะคะทุกคนเป็นผ้าอัตลักษณ์ของอำเภอศรีขอรภูมิลายอัตลักษณ์นะคะ สวยงามเลยนะคะใส่สีเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติหรือเปล่า อาจจะใช่นะทุกคนเนาะสวยงามจริงๆเลยนะทุกคน เนี่ย กระบวนแห่สวยงามเลยนะคะโอ้โหนับว่าอลังการใหญ่มากเลยจริงๆนะคะทุกคนช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็ มีโอกาสได้มา ถ่ายงาน ว่าผ้าไหมโลกในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเอมินต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี วันอาทิตย์นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
ทีละเซตนะลูก ยิ้ม ยิ้มลูกคนสวยยิ้มยิ้มหนึ่งสอง
เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีและสไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ